เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
ด้วยปณิธานที่แน่วแน่จะทำงานเพื่อประเทศชาติ โดยมีประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ ขอนำพาประเทศไทยให้ยืนยง เราจะรวมพลังสร้างชาติ โดยคนเก่งคนดีพรรคเสรีรวมไทย คือของจริง เราจะเดินหน้าสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกๆท่านที่มีสิทธิ์โปรดมอบให้แก่บุคคลคุณภาพที่พร้อมทำงานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกราบขออาสาเป็นนายกรัฐมนตรีเลือกตั้งครั้งนี้ถึงเวลาแล้วที่ทุกท่านต้องพร้อมใจเลือกพรรคเสรีรวมไทยให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรีและโปรดเลือกพันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดแม่ฮ่องสอนพรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
พันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขพรรคเสรีรวมไทยเป็นชาวแม่ฮ่องสอนโดยกำเนิดเกิดที่ตำบลขุนยวมอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทคณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เคยรับราชการตำรวจตั้งแต่ระดับชั้นผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดนกองร้อยตชด336ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนถึงระดับผู้กำกับการเคยดำรงตำแหน่งที่สถานีตำรวจปางมะผ้าอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกษียณอายุราชการเมื่อปีพ.ศ. 2563 เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ในการทำงานรอบด้านเป็นที่รักใคร่ของผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชามีผลงานเป็นที่ประจักษ์และยอมรับอีกทั้งได้รับรางวัลเกียรติบัตรจากการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตลอดอายุราชการปัจจุบันได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าสมาคมตำรวจสาขาแม่ฮ่องสอนมีผลงานช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่และอดีตข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการที่ป่วยติดเตียงให้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี พันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขยังมีความมุ่งมั่นที่จะรับใช้ดูแลแผ่นดินเกิดและพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนทุกชาติพันธุ์ตลอดไป เพื่อความผาสุกของคนแม่ฮ่องสอนโปรดเลือกพันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดแม่ฮ่องสอนพรรคเสรีรวมไทย
พรรคเสรีรวมไทยขออาสาด้วยหัวใจแรงกล้าเพื่อประชาฟ้าผ่องใส มาสร้างสรรค์เพื่อวันแห่งฟ้าใหม่พรรคเสรีรวมไทยจะพาชาติไทยให้วัฒนา
อยากให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเป็นนายกรัฐมนตรีและโปรดเลือกพันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขพรรคเสรีรวมไทยด้วย 14 นโยบายพรรคเสรีรวมไทยเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทย 1. จัดที่ดินอยู่อาศัยทำกินให้ประชาชน 2. บัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วไทย 3. เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีและยกเลิกหนี้กยศ. 4. บำนาญประชาชน 3,000 บาทต่อเดือน 5. เบี้ยผู้พิการ 3,000 บาทต่อเดือน 6. ยาเสพติดเป็นศูนย์ 7. ปราบทุจริตพิชิตคนพาลอภิบาลคนดีคืนงบประมาณให้ประชาชน 8. ปฏิรูปตำรวจเพื่อประชาชนกู้วิกฤตศรัทธาตำรวจอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ 9. ปฏิรูปกองทัพแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม 10. เก็บอาวุธหยุดความตาย 11. สร้างเขื่อนเพื่อเกษตรกรป้องกันน้ำแล้งน้ำท่วม 12. น้ำมันไฟฟ้าราคาถูกสำหรับประชาชน 13. เสริมสร้างประสิทธิภาพกองทุนหมู่บ้าน 14. แก้ปัญหาประมงไทยอย่างยั่งยืน อยากได้คนดีมีประสบการณ์รู้งานในพื้นที่พบง่ายใช้คล่องต้องพันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุขพรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนกล้า เลือกคนดี ประเทศไทยจะก้าวไกลมีศักดิ์ศรี เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย
อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2566 ขอเชิญออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แม่ฮ่องสอนต้องเปลี่ยนแปลง โปรดเลือก พันตำรวจเอกกนิษฐ์ประสานสุข ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต1จังหวัดแม่ฮ่องสอนพรรคเสรีรวมไทย
เลือกคนเก่ง เลือกคนดี เลือกพรรคดีพรรคเสรีรวมไทย